ครับสวัสดีปีใหม่กันอีกคลิปครับคลิปที่สอง หลังจากปีใหม่มาแล้ว ครับวันนี้มันอยู่สวนของอาจารย์สมนึกครับ ดูแมกโคร เปิดต่อครับนี่ ตัวอะไร น่าจะเป็นซันเวย์ 150E มาดูครับ นี่ครับสวนนี้ประมาณ40ไร่แปลงนี้ปลูกทุเรียน นี่กำลังขุดตออยู่ ครับนี่ครับอาจารย์สมนึก คือพอปรีชาดำนิลของเรา ซันเวยกับ150E ต่อยางพารา ครับนี่ครับ แบบนี้เลยครับประมาณนี้เลยประมาณ40ไร่ ของผอ.ปรีชาครับ อาจารย์นึกผอ.เกษียณครับผม ถ้ามีโครงการจะปลูกทุเรียนแปลงนี้ ปลูกสระด้วย1 ไร่ จะพอไหม สันเวยครับของนายหัวกล้วย คันนี้ เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูไปคลิปหนึ่งแล้วครับใส่ปาก คลิปหัวตอหรือปากขอบหัวตออยู่เมื่อวันก่อน เดี๋ยวดูแปลงนี้เขาจะคีบวันนี้มาจะขบกันไหมหัวตอ แล้วเรามารอลุ้นกันโอ้ยหักไม่ขึ้น โอ้ยไม่ขึ้นครับโอ้ย105ทำท่าจะเย่แล้วในหัวกล้วย ตัวต้องร้อยมาเลยมาถึง ได้ข่าวว่าในหัวกล้วย ออกใหม่ตัว200อยู่ ไม่รู้กันว่ารุ่นไหนตัวไหนอยู่ เดี๋ยวครับเรามาดูมาชมตอนขุดสระกัน ขุดสระใหญ่เลยประมาณ2 ไร่ครับท่านผู้ชม ได้ข่าวว่าคนขับคนนี้ฝีมือน่าเร็ว เดี๋ยวเราค่อยมาชมกัน ครับ ขุดต่อ1,300 1,700ตอนนี้ตกอยู่ไร่หนึ่งประมาณ 3,000 กว่าครับผม เห็นเลยว่า 3,000 อยู่แน่นอนอยู่แล้ว ไอ้กว่าไปเท่าไรด้านมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับผม ที่โดยรอบนี่ครับหลังวัดควนสตอ ตำบลคลองฉนวน นี่ครับใหญ่เลยแปลงนี้ปลูกทุเรียนล้วนๆ ถ้าจะมาขุดสระตะกี้ได้พอ นี่ครับ ผอ.ปรีชา ดำนิล กับอาจารย์นึกของเรา เจอกันทีก็ต้องฉลองกันหน่อยกับอาจารย์ นี่ครับก่อนจะขุดต้องกวาดเตรียมไม้ออกก่อน กวาดเตรียมไม้ ไปไว้แต่เตรียมไม้เลย นี่ครับส่วนโตก็อยู่แต่ตอ เดี๋ยวนี้ทำการเผาไฟครับผม โอ้ยเดี๋ยวโตใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันจะเจอตัวใหญ่ตัว200ครับ คัดขึ้นทีเดียวคงจะไม่ขึ้นเหมือนกัน นี่105ครับโอ้ยขุดรอบตอเลย แบบนี้จะเหนื่อยแน่ครับคุณครับ นี่2 วันนะครับ ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง3 วัน โอ้ยเปลี่ยนท่าอีกแล้ว ใช้ท่าเยอะ โอ้ยแล้ว ครับ แต่ละตอท่านผู้ชม มิกทั้งนั้นเลย ครับแค่ว่า105ขุดต่อยางไม่ได้ สบายครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อย แผ่นดินสะเทือนไปเลย โอ้ยนี่ครับลุมตกกันหน้าดู แต่ว่าเขี่ยราก ใหญ่ๆออกก่อนประกบลูก ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเจอกับผ่านสามครับขึ้นมาอีก เจ้าของไว้แน่นอน คนกับเก็บรายละเอียดดีมาก นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ขุดกันเสร็จแล้ว นะครับ ฝั่งนี้ขุดเสร็จแล้ว รอการทำลาย นะครับผอ.นึก เรายืนคุมานอยู่นะครับคุมาน โอ้ย เอาไกลอีกหน่อยครับ จิกไม่ขึ้นทีเดียวโอ้ย ตัด นี่ครับดูแน่แน่เม็ดเหลือ นี่ขุดเสร็จแล้ว ยังไม่เยอะยังประมาณ20กว่าไร่ได้ นี่ครับแปลงใหญ่ประมาณ40ไร่ครับผม โครงการปลูกทุเรียน ขุดแล้วขุดแล้วนะครับเดี๋ยวไม้จะพร้อมมาจะเผาไฟ ให้เรา ดี อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ ติดตามมาด้วยครับ ช่องน้องใหม่ของเรา รูเบลเลอร์เลย อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วย สำหรับคลิปนี้เราขอบคุณมากครับผมที่ได้รับชมกัน เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ